เดินหาอยู่ว่าอยู่ร้านไหนหาร้านไหน
ก้าวข้ามการพัฒนาที่ล้าหลังมุ่งสู่อนาคต
อู้ผักบุ้งงาม
วันอาทิตย์ที่
ผักบุ้งงามแท้
8 กุมภาพันธ์ 2569 ที่จะถึงนี้เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารเขต1โปรดวางใจเลือกนนทภูมิตั้ง
อันนี้
เบอร์
จะบ่มีบ่
เบอร์3กาเบอร์3นนทภูมิตั้งปณิธานนท์เบอร์3เบอร์3วันอาทิตย์
ตลาดนัดตาดแคนนะจ๊ะ
กาเบอร์3เบอร์3นนทภูมิตั้งปณิธานนท์เบอร์3พรรคเพื่อไทยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดมุกดาหาร
จะใส่กระหูเขาเป็นยังงาม
ชน
ดุมได้ด้วยนะ
ตำบลขาดเขินต้องเติม
เอาเบิ่งก็เบิ่งแต่หอมก็หอมแต่
การกีฬาส่งเสริม
เบิ่งบ่เป็นตาหอม
หางบมา เพื่อต่อเติมบ้าน
เลือกคนรุ่นใหม่ เลือกคนทำงานเพื่อมุกดาหารเขต1ต้องเลือกนนทภูมิตั้งปณิธานนท์พรรคเพื่อไทยเบอร์3เบอร์3นนทภูมิตั้งปณิธานนท์เบอร์3คนที่ลุยไปพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องทุกพื้นที่นนทภูมิตั้งปณิธานนท์เบอร์3คนที่สำรวจทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนนนทภูมิตั้งปณิธานนท์เบอร์3คนรุ่นใหม่คิดได้ทำเป็นเพื่อ
ข้าวต้มก็แล้วเมื่อไหร่
8 กุมภาพันธ์เข้าคูหากาเบอร์3เบอร์3โปรดเลือกนนทภูมิตั้งปณิธานนท์เบอร์3พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นสสเขต1จังหวัดมุกดาหารพร้อมเป็นกระบอกเสียงให้กับคนมุกดาหารศึกษาปัญหาร่วมกับพ่อแม่พี่น้องทุกพื้นที่ทุกชุมชนพัฒนามุกดาหารต้องทำให้ตรงจุดชัดเจนพี่น้องประชาชนต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นประกันกำไรพืชผลการเกษตร 30% ทั้งข้าวยางพารามันสำปะหลังต้องกาเบอร์3ข้าวหอมมะลิตันละ 15,000 บาทกาเบอร์3ข้าวเหนียวตันละ 10,000 บาทเลือกเบอร์3ยางพารา70 บาทต่อกิโลกรัมเลือกเบอร์3
อ้าวลูกบ่ให้สิได้ได้ใด
3 บาทต่อ
โอ้ยมาบ่ให้แม่สิได้จังได
ไม่จบไม่เลิกเลือกเบอร์3
โอ้
ชาวมุกดาหาร
ให้ดูกาสามเทียบัตรเสียแล้วเนาะ
อ้าวบ่กาเทื่อนึงแล้วให้โทน
วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้โปรดเลือกนนทภูมิตั้งปณิธานนท์เข้ามาเป็นสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดมุกดาหารเข้าคูหากาเบอร์3เบอร์3